ขอแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเน็กซัส
ก็คืออุลตร้าแมนเน็กซัสครับผมอันนี้ก็ฉายตอนปี สองพันสี่ ต้องขออนุญาตสารภาพมาตรงนี้ว่าได้ดูแบบจริงจังอ่ะก็ช่องทางธรรมชาติ เพราะว่าเหมือนจนตอนนี้ในไทยก็ไม่ได้มี แอลซี
ใช่ไหม
หรือเปล่าอาจจะต้องไปซื้อแผ่นภาคไทยเก่าเลยไหมก็หาไม่ได้แล้วเหมือนกันในเรื่องมันจะอยู่กับพระเอกชื่อคาซิกิโคมอนครับเป็นสมาชิกหน้าใหม่ของทีม
ใช่
Knight Raider มันอยู่ใต้องค์กร ที แอล ที อีกทีหนึ่งไว้คอยแบบจู่โจมสัตว์ประหลาดหลักๆเนี่ยในเรื่องนี้มันจะสู้กับศัตรูที่เรียกว่า Space Beast ง่ายๆเลยเป็นสัตว์ประหลาดมาจากต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยและอยู่มาวันหนึ่งโคมอนเกือบจะโดน Space Beast กินละแต่ว่ามีมนุษย์ยักษ์สีเงินออกมาช่วยไว้ได้ทันซึ่งในตอนนั้นทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรในภายหลังเราก็เรียกว่าอุลตร้าแมนเนาะซีรีส์มันจะออกแนวจริงจังซีเรียสเวลาที่สัตว์ประหลาดมันออกมาโจมตีอย่างเงี้ยก็มีผู้เสียชีวิตเป็นพลเรือนธรรมดาแบบ on screen เลยแบบไม่ได้แอบอะทีมจู่โจมในเรื่องนี้นะเวลาที่มีพยานอยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องไปลบความจำเขาอีกมีตำรวจควบคุมความจำเพื่อไม่ให้เรื่องไอเอเลี่ยนพวกนี้มันบอกว่าแพร่กระจายออกไปโทนมันมาซีเรียสแนวนี้เลยอะพอมันทำอย่างนั้นอะก็เหมือนมันไม่ดังอะกลายเป็นว่ามันตัดจบช่วงท้ายๆแล้วก็เนื้อเรื่องมันก็เลยห้วนมากเลยไอ้ดาร์คซากิ
ดักตากิ
<laughs> แม่งแทบจะไม่มีที่มาที่ไปอะไรเลยแบบมาอย่างไวแล้วก็อยู่ๆ Nexus กูกลายเป็นโดอาเอ้า
<laughs>